สวัสดีจ้า วันนี้ปิยดาพาสวยมาอีกแล้วจ้า วันนี้ยายเพ็ญพูดภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิมจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำครีมพี่น้องหน้าชุ่ม เวลาทาไปแล้วเย็นสบาย เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวและคนที่หน้ามัน หน้ามันหน้าแห้งก็ใช้ได้ค่ะ แต่คนที่เป็นสิวอะเพราะมันมีตัวเจลว่านหางจระเข้เนาะแต่พี่น้องจ๋าพอทาไปแล้วมันเย็นสบาย ชุ่มชื้น ผิวเรียบเนียน ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เขามาชมเหมือนเดิมค่ะ ยายเพ็ญภาษาโคราชเนาะปิยดาพาสวย อย่าลืมนะจ๊ะ วันนี้นะคะยายเพ็ญก็จะมาทำมีแค่3อย่างพี่น้องจ๋า ไม่มากมายเลยค่ะ หนาชุ่มนี่ยายเพ็ญไม่แต่งหน้านะ นี่ชุ่ม แต่หนานี่นะคะ พี่น้องจ๋าทุกคนก็จะหนาไอ้เขาเรียกหนาดำคล้ำเคล็ดนิดหนึ่งด้วยเพราะมันเป็นหน้าร้อนของยุโรปเนาะ พี่น้องอู้เด็ดเปรี้ยงเสบพี่น้องอู้ยดักขึ้นมาคือกันเอง ก็เลยสรรหากลับมาทำแล้วก็พอจากหลังที่ holiday แล้วเนาะอุ้ยพูด holiday ค่ะ หลังจากพักร้อนพี่น้องจ๋าก็ต้องมาหาอะไรทำที่ทำให้มันหนาชุ่มชื่นกลับมาคืน เพราะว่าเวลาไป2 อาทิตย์พี่น้องแห้งคือกันเอง ความออร่านะมันจะหายนะจ๊ะพี่น้องที่ยายเพ็ญก็มาทำสูตรนี่มันก็ชุ่มถูกไหมล่ะ ก็เลยไม่มีอะไรมากค่ะ นอกจากมี3อย่างนะคะ อันดับแรกก็คือ1ค่ะ น้ำมันมะพร้าวเนาะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพี่น้องจ๋าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็คือ ปรับผิวให้ชุ่มชื้น กระจ่างใสนุ่มนวล ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวของเขานี่ก็เลิศเลอนะคะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่ย่อยนะ อะไรก็ช่างเพเป็นน้ำมันมะพร้าวนี่สุดยอดจ้ะ อันที่สอง อ้าวอโลเวราเจลพี่น้องก็รู้อยู่ลดความมัน ทำให้ผิวชุ่มชื้นหลังจากอาบแดดมาหรือปกป้องไอ้แสงแดดเลยเองไปแดดไปไหนมา พี่น้องก็รู้อยู่ว่าตัวนี้เขาลดเลือประเสริฐศรีอยู่แล้ว สรรพคุณเขาก็แน่นอนนะคะ ไปอ่านดูด้วยค่ะนั่นแหละเขาก็ลดความมันลดสิวลดจุดด่างดำบนใบหน้า เห็นไหมคะ อันที่สามก็ไม่มีอะไรมากนอกจากน้ำมันอัลมอนด์ค่ะ น้ำมันอัลมอนด์พี่น้องอู้ถ้าไปอ่านเขาเด้อไปอ่านดูเด้อสรรพคุณเขาเนาะ ครอบจักรวาลก็พูดได้ พี่น้องมีทั้งวิตามิน A และ E พี่น้องวิตามิน E ก็รู้อยู่เขาไปทำเครื่องสำอางทำให้ผิวพรรณผิวหน้ากระจ่างใส แล้วก็มีโอเมก้า 3 พี่น้องสังเกตว่าเขาจะเอาน้ำมันอัลมอนด์เนี่ย ไปทำต่างหลายอย่างทำสบู่ทำเซรั่มทำมอยเจอไรเซอร์พี่น้องไปอ่านดูเด้อใน Google นะจ๊ะ ที่นี่นะตัวน้ำมันนี่นะมันทำให้น้ำมันอัลมอนด์นะทำให้ผิวน้ำมันของมันนะทำให้ผิวชุ่มชื้นยาวนาน ข้อดีของน้ำมันอัลมอนด์พี่น้องเพราะเขามีทั้งโอเมก้า 3มีทั้งวิตามิน E วิตามิน E ไม่ต้องไปใส่วิตามิน E ซ้ำที่นี่แล้วเสร็จแล้วอะไรรู้ไหมพี่น้อง ดีมากๆทำให้ผิวนุ่มชุ่ม พลัดเซลล์ผิวดาผิวชุ่มยาวนาน นะจ๊ะสูตรก็ไม่มีอะไรมากค่ะ1 1 1ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น1ช้อนชาอโลเวราเจล1ช้อนชา น้ำมันอัลมอนด์1ช้อนชาสรรพคุณสุดยอดพี่น้องจ๋ายายเพ็ญทำมาแล้วนะคะเพราะยายเพ็ญทาอยู่ค่ะนี่ค่ะ พยายามคนให้เข้ากันนะคะคนพอใส่แล้วนะคะยายเพ็ญผสมแล้วเด้ออันนี้นะ ผสมแล้วเพราะว่าจะเอามาอีกก็ทำไม่ทันเนาะกลัวไม่ทันพี่น้องจ๋าเห็นไหม มันจะเนื้อคล้ายๆเซรั่มพี่น้องจ๋า จะพูดว่าเซรั่มก็ได้พี่น้องหรือจะเป็นไอ้ครีมก็ได้แต่ถ้าใครอยากให้มันข้นก็เพิ่มเอานะคะแต่ยายเพ็ญว่าพอดีพี่น้อง เนี่ย พี่น้องเอ้ยชุ่มจ้ะนะทาแล้วชุ่มชุ่ม เด้อพี่น้องนี่ ชุ่มมากพี่น้องแล้วมันเย็น พี่น้องเย็นสบายพี่น้องจ๋า ยายเพ็ญชอบเด้ เนี่ยเย็น แล้วก็นวดด้วยพี่น้องจ๋ามันจะชุ่มด้วยเพราะมันเป็น เหมือนมัน เขาเรียกอะไรมันเหมือนแบบ บอกไปถูกมันเย็นนะพี่น้องมันเย็นสบายเนี่ยแล้วมันเบาบางสบาย พูดเบาบางสบายพี่น้องแล้วก็นวดเด้อนวดสูตรใครสูตรมันนะจ๊ะเนี่ย เห็นไหมพี่น้องชุ่มนี่ยายเพ็ญไม่แต่งหน้าแม่อะไรเลยนะ วันนี้แบบสบายๆเพราะมันเป็นวันอาทิตย์เนาะ ยายเพ็ญก็แค่นี้เองง่ายๆพี่น้องเห็นไหม นะยายเพ็ญก็มีเด้อดำๆนะ ก็ต้องหาอะไรมาเนาะ หาอะไรมาอย่าลืมนะคะคิวดา พี่น้องเย็นสบายพี่น้อง พี่น้องจ๋าในสารของ น้ำมันอัลมอนด์น่ะเขาบอกว่า ไม่มีสารกันบูดอยู่ในนั้น แต่ว่าเองนะ ทำเสร็จแล้วพี่น้องก็ไว้อุณหภูมิปกติก็ได้หรือว่าในตู้เย็นก็ได้ แต่พี่น้องต้องเช็คดูว่ามันมีขึ้นรามีอะไรไหมเพราะบางทีเองก็ใช้มือจกทาเนาะบางทีมือเองก็โทษทีด้วยค่ะ บางคนก็ บางทีก็บอกไม่ถูกแล้วเอาพูดง่ายๆมือจกทา บางทีมันก็ต้องมีขึ้นราขึ้นไรเบิ้งก็ทำทีละนิดก็แล้วกันยายเพ็ญว่ายายเพ็ญทำคนเดียวมันก็ทำแค่ช้อนช้อนพอเนาะ เสร็จแล้วมันชุ่มพี่น้องก่อนอื่นพี่น้องจะทาอันนี้ก่อนนะคะพี่น้องทาเซรั่มก่อน เสร็จแล้วก็มาครีมตัวนี้ ถ้าเป็นกลางคืนนะจ๊ะ แล้วก็นวดพี่น้องนวดเข้าไปชุ่มๆพี่น้อง ส่วนกลางวันพี่น้องก็ใช้เซรั่มก่อนแล้วก็ใช้ครีมตัวนี้ เสร็จแล้วก็ครีมกันแดดโปะเหมือนเดิมค่ะโปะครีมกันแดดให้หน้าเข้าไว้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยมันเย็นเบาบางบอกไม่ถูก สบายดีด้วย เย็นสบายสบาย แล้วมันชุ่มพี่น้อง แล้วก็นวดแหละนวดจนมันแห้งถ้าคนไหนคิดว่ามันมันโพดน่ะ ก็พยายามนวดจนมันแห้งแหละ ยายเพ็ญก็คือกันก็นวดเนี่ยก็นวดสูตรใครสูตรมันเหมือนเดิมแล้วจ้ะ เนาะพี่น้องจ๋าลองไปทำดูเด้อค่ะ อันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ ลดสิวด้วยเพราะมันมีอโลเวราเจลเพราะมันก็ไปลดความสิวเนาะแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำแล้วก็ลดริ้วรอยดา คนเรานะถ้าเกิดมันหนาชุ่มชื่นไอ้ริ้วรอยมันจะบางลงถูกไหมจ๊ะนั่นแหละก็พยายามให้มันชุ่มเข้าไว้พี่น้องพยายามให้มันชุ่มเข้าไว้ อย่างเงี้ยเพ่นไปมาอย่างเงี้ยเพ่นก็ปึกเลิกมาคือกันไอ้นี่อุ้ย2 อาทิตย์ ก็คือแบบไม่อยากจะพูดหรอก นั่นแหละพี่น้องจ๋างั้นก็ลองไปทำนะคะ ใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือลองไปทำดูเผื่อถูกกับผิวใครบางคน ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขอกราบขออภัยนะคะ อันนี้ลองไปทำดูนะคะ สูตรเย็นสบายพี่น้องจ๋าสบายผิวนะคะ อย่าลืมเอาลองไปทำดูนะคะ ขอให้มีวันเวลาที่ดีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติชมทุกอย่างนะคะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ ติดไต